ก่อนที่ครูจะทำเซรั่มนะคะคือลูกครูค่ะผมบางเพราะเขาเป็นทาลัสซีเมียนะคะลูกสาว แล้วผมบางเฉียบเลย นะคะหาซื้อสมุนไพรหาซื้ออะไรมาให้เขาใช้ผมเขาก็ยังบาง ครูไปซื้อยาสระผมราคาหลักพันเลยนะให้ลูกใช้ ซื้อมาทีสามขวดห้าขวดเลย มันดีแต่ตอนใช้ใหม่ๆหลังๆมันร่วงเกือบหมดอะ ทีนี้พอลูกครูอะค่ะผมร่วงหนักมากเราคิดเลยนะว่าวันหนึ่งอะถ้าเราแบบได้มีโอกาสนะเราจะทำแชมพูให้ลูกใช้แล้วในที่สุดฝันครูก็เป็นจริงทุกคน ครูได้ทำแชมพูสูตรเนี้ยค่ะมาให้ลูกครูใช้ เราใช้ประคำดีควาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราไม่ใช้สารสกัดค่ะเราใช้ประคำดีควายของแท้ครูเคยพาพี่รุ่งไปดูโรงงานแล้ว เราใช้ของแท้ทั้งหมดค่ะ ครูพาผู้บริหารไปดูโรงงานเลย สมุนไพรทุกชนิดเราใช้ของสดทั้งนั้นเลย คุณอย่าลืมนะคะสารสกัดคือเคมี คุณไปยืดไปดัดไปไดไปย้อมไปทำอะไรมากๆผมร่วงแน่นอน เพราะเคมีกับมนุษย์มันไม่ได้เข้ากันนะคะมันเป็นมันเป็นแรงต้านใช้นานๆอันตรายด้วยซ้ำแต่ชั่วคราวไม่เป็นไรหรือนานๆครั้งไม่เป็นไร คุณจะใช้ลองแค่ขวดเดียวก่อนก็ได้หรือซื้อไปตุนก็ได้เพราะของหมดบ่อยมากของต้องรอนะคะทุกคนรออะไรคะรอประคำดีควายค่ะ นะคะบางทีมันต้องล็อตหนึ่งที่สั่งมาต้องรอนาน ลองนะคะใครที่ผมร่วงหนักๆหัวล้านผมบางมีปัญหาหนังศีรษะมานานมากใช้แต่ต้องใช้ทุกวันไม่ใช้วันเว้นวันใช้ทุกวันจนกว่าจะแบบจนกว่าจะแข็งแรงนะคะผมแข็งแรงไม่ค่อยร่วงหนาขึ้น แล้วค่อยเริ่มสระวันเว้นวันนะคะพอหลังจากนั้นก็ใช้ตัวนี้เนี่ยทุกคนดูนะคะ เนี่ยสระเสร็จเป่าให้แห้งเอาเป่าพัดลมก็ได้เป่าใดก็ได้แล้วแต่แห้งเสร็จก็ใส่ตัวนี้นะคะไม่ไม่ใส่ตอนเปียกนะคะเพราะมันเป็นอาหารผมอาหารผมจะผมจะกินอาหารได้แค่ตอนปากมันอ้าตอนผมเปียกปากไม่อ้าพอแห้งปุ๊บปากผมมันอ้านะคะเส้นผมอะค่ะเขาจะมีปากนะคะมันจะอ้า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 เราใส่ตัวนี้ไปเขาจะได้กินอาหารผมมันถึงได้แข็งแรงนะคะแชมพูสามร้อยนะคะอ่ะแล้วก็เซรั่มค่ะเซรั่มเซรั่มสี่ร้อยเก้าสิบ ไม่ต้องตกใจกับราคาเพราะใช้ได้นานมากเฉลี่ยแล้วคุณจะซื้อถูกกว่าท้องตลาด เพราะอันนี้ใช้สระสองครั้งครั้งละนิดเดียว แล้วจะไม่มีฟอง ไม่ต้องกลัวว่าไม่สะอาดนะคะเราไม่ใส่ฟองเคมีฟองมาจากประคำดีควาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ค่อยมีฟองนะคะสระไปเลยสระแบบหนืดๆใช้ประมาณ สามสี่ วันแรกโอ้ยคุณจะรำคาญมากมันจะหวีแทบไม่ออกเลยนะคะมันจะหนืดเหนียวไม่ต้องห่วงค่ะสมุนไพรกำลังไปเอาสารพิษออกให้ไม่เกินอาทิตย์ผมคุณจะสระแล้วนุ่มมากพอคุณเช็ดให้แห้งคุณใส่ตัวนี้ แล้วเดี๋ยววันแล้วไม่นานผมจะมีน้ำหนัก แล้วไม่ต้องใช้ครีมนวดนะคะห้ามใช้ครีมนวดเพราะว่าสมุนไพร จะไม่ชอบอะไรที่เป็นเคมีนะคะไม่แพงทำไมครูถึงกล้าพูดว่าไม่แพง มันใช้ได้นานมากไงทุกคนอันนี้ก็ใช้หยดเดียวหยดเดียวน้อยๆใช้กับหน้า กับคอ อีกหยดหนึ่งน้อยๆถูให้ร้อนใช้กับผม ถูให้ร้อนนะคะเพราะน้ำมันพอร้อนเสร็จปุ๊บเขาจะเป็นอาหารผม นะคะเห็นไหมอันนี้คุ้มเพราะว่าใช้กับหน้าและผม อันนี้คุ้มเพราะว่าใช้แค่ กดแค่สองครั้งอ่ะทุกคนนี่เนื้อเขาเป็นแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูเนื้อเนาะ นี่นะคะเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ นี่โอ้ยนี่ถือว่าเยอะนะนี่เยอะนะปกติครูไม่ได้ใช้เยอะขนาดนี้นะคะ ปกติใช้สองสองบีบอะค่ะแต่ไม่ได้เยอะขนาดนี้นี่นี่ครูเรียกว่าเยอะนะเพราะว่าสมุนไพรเราเข้มข้นบางคนเนี่ยเห็นไม่มีฟองโอ้โหใส่ใหญ่ใส่น้อยเลยบีปาบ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 เสียดายตังค์เสียดายความคุ้มค่าทุกคนมันไม่จำเป็นของดีไม่จำเป็นต้องใช้เยอะแล้วมันไม่มีฟองอ่ะถูกต้องแล้วถ้ามันมีฟองคือเคมี นะคะเพราะฉะนั้นคุณสระสองรอบเนาะสระสองรอบอย่าสระรอบเดียวนะสระสองรอบ อ่ะมันจะมีสูตร plus แต่บังเอิญว่าสูตร plus ครูหมดนะคะสูตร plus จะเป็นขวดใหญ่อันนี้จะราคาสูงหน่อยหกร้อยเพราะตัวนี้จะควบคุมหมดเลยนะคะมีมอยเจอไรเซอร์มีมีทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับ บำรุงผมครบชุดนะคะแต่ไม่ได้ช่วยในเรื่องของผมร่วงนะคะช่วยในเรื่องของผมนุ่มสลวยสวยเก๋ผมทำสีผมย้อมผมดัดผมใดนะคะ ก็จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมร่วงนะคะสูตร plus ตัวใหญ่ขวดละหกร้อยขวดใหญ่เบิ่มเทิมนะคะอันนั้นคือคุ้มสุดแต่ถ้าผมมีปัญหาจริงๆผมร่วงหนักๆแนะนำตัวนี้เลย นะคะแนะนำตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ร่วงแต่ผมเสียมากผมแตกปลายผมเสียผมไม่มีน้ำหนักผมฟูผมแบบ ดัดไดย้อมมาเยอะมากแนะนำสูตร plus เพราะสูตร plus มีครบนะคะเหมือน three in one เหมือน two in one อย่างเงี้ยค่ะทุกคนใส่ครบจบที่เดียวสระออกมาแล้วผมนุ่มสลวยเลย นะคะ